เลขโอ้ยติ
แต่ยังบ้านรีนโมดยัง
ไม่เหมือนจะเป็น 8
มันยัง
ถ้าไม่ 8 ก็ 3 นี่แหละ
ไปเราไปดูกันเลยครับ
รู้คน
วันนี้แม่นิดดวงเฮงนะครับ
หามีไปแค่นี้
ตำนานปู่เจ้าสระเต่าแม่นิดมาที่ไรไม่เคยพลาดนะครับ
นี่จ้ะ
เลขสำหรับปู่เจ้าสระเต่า
เขียนสวยเลย ไปไหนไปบานบาน
เพื่อ เขียนไม่บอก
ทำไมครับ
ยายสวัสดีครับผมสวัสดียายนะครับ
อะไรจ๊ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับยายมาขอเลขด้วยวันนี้
จ้ะ
ที่ปู่เจ้าสระเต่า ศักดิ์สิทธิ์นะยายตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
จ้ะ
เห็นแต่ก่อนในนกบินผ่านไม่ได้เลย ตก
อ๋อ
สมัยก่อน เป็น
ไอเคยมาขอกับตายายไหม
มาประจำยาย
แล้วถูกไหมล่ะ
ทุกเกือบทุกงวดนะยาย
เกือบทุกหมวด
เข้าเกือบทุกงวดเลข
อืม
วันนี้แม่นิดมาแปลกนะยายนะ
อืม
มวลบุรีด้วยมีทั้งหมากพลูบุรีนะครับโอ้ มาครบเลยต้นนี้
จ้ะ
แสดงว่าตายายขอ สัมผัสได้
ได้กลิ่นบุหรี่ตั้งแต่อยู่ที่วัด
ในรถเลยใช่ไหม
แล้ว
ลูกเขาเอาไปทำบุญที่ไหนบ้านเขาอยู่ เอทับกระบือ
หอบ้านเขาอยู่ทับกระบือ
จ้ะแต่เขา
เขามาอยู่ที่ลำดวน
มาอยู่โรงพักนี้
หอบ้านพัก
ก็ต้องเอาไปทำที่บ้าน
นั่นแหละ
เขาเอาไปทำที่บ้านหรือเปล่า
น่าจะไปนู่นเลย
จมเสียชีวิตอายุ58ปีใหญ่
58
58เนาะอ๋อ
จ้ะ
เห็นคนเยอะเลยเมื่อวานนี้เต็มเลย
คนเยอะแยะเนาะก็มาดูเขาก็ ไม่ให้จับเนาะ เขาเอาผ้าคลุมแล้วก็ไม่ให้แตะต้อง อย่างนี้นะนิ้วโป้ง
อืม
มันต้อง
นิ้วอะไร
ไปชันสูตร
เขาจะพิสูจน์ว่า มีฆาตกรรมอะไรไหมอย่างนี้นะ
กาวนี่ร้องดีจะออกออกออก
กาก็ร้อง กาก็ร้องกากกากกาก
ออกออกออก
ร้องเหมือนติดชายแดนเขมร อ่ะอ่ะอ่ะ
ออกออก
เสียงปลาโป่งอากอากอาก
นรินนริน องค์ลงแล้ว ปู่ลงแล้วตุปูน่าจะปู่นะ ยาย องค์ลงแล้ว สูบบุหรี่แล้วนะเห็นไหม
ออกว่าแล้ว
ว่าแล้วนะครับ
แม่ยึดดวงกินเข้านะครับคุณผู้ชม
องค์ลงหรือปู่ลงแล้ว ยายถามเลยยาย องค์ลงแล้ว ตาเข้ามาแล้ว ตอนนี้มือยายเกิ
เรียนเราเลย
ตาเอ้ย
ดจงบ้านไอ้ยาย
ตาจันเด็กเมาเอ้ยคนเจ้ามาสมเรียบสมพล อย่างนี้เลยรนาโจลมูโน่นี่
ใจแต่มือราโจลโม่จ้ะ โจลมาให้เนาะ
ได้
กัดอ่องเนี่ยนะ
ยายแต่มือรา
ในเมื่อ
โอ้สงสัยจะตาม
โจลโม่
ขับไปเดือดใหญ่ ที่มวยนายเองนะแสดงพระเพียใหญ่
ប្រាប់កូនចៅបន្តិចណាចា
โอ้ อัดบริจัดเลยนะ
เอาบริจาคมา
แต่จันโม่นี่
องค์ลง
ตาเสนอเด้
ตาเยี่ยนนะ
อีตัวบีบีเลยยาย เขาตัวบีเลยติดจับบีบีเลย
មកសុំអ្នកសុំផលមានโชคមានលៀបណា
โอ้ยแต่เรือดอง
โอ้ย
ช่วงนี้ก็โอ้ยตูច្បាស់ច្បាស់ណាតាយាយកូនចៅយ៉ាក្រមិនភ្លេងមិនប្រកួតទេព្រោះណា
ลูกหลานยากจน
អា សង្គ្រាមក៏នឹងដល់ មក
ขอเรียก ขอเรียกได้
ឲ្យជួយមើលดูแลកូនចៅចា
อาณาโจรราโจรโมวนี่ตาใส่ตา
តាចូលមកបង
ตาชมไอ้บ่โจลโม่
ตาช่วยตา
ตาโนนนี่เด้
โอ้ตาโนนี่
តានងនេះ
ตาอยู่ในนี่เลย
ตาเอบ่
តា សនើណ
ครับท่านผู้ชม
ชมตาเอบ่บ้านเฮาชมเตราอะ
ตาเยี่ยง
ตาเยี่ยงตาเยี่ยง
ตาเยี่ยง
ไปเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ตาเยี่ยงชนะตาเยี่ยง ที่เศร้าก็ด้วยคนเจ้าเฮรุมเฮเฮระหามแปล ก็ด้วยอย่างนา
ร่างเด้งเยอะ
เนี่ยเสาะยุงยิเรห้าม ที่
ถือบาปคนเจ้าแล้วตา
ตรงนี้ ว่าคนเจ้าจะนาจะนับน้อยเนาะ
ข้างไอ้ตา
អូលោកតាឈឺជើងហើយកូនចៅគុយស្នោទៅในทางเช่นចុះមក
ที่โมรบดูยายตาตาววันเธอบาปตัวลิงตึลงตึนากุลเวียนับน้อยหรอ
ជួយកូនចៅចោតាយាយមើលดูแลកូនចៅ
មនុស្សវាចង់ងើបធ្វើយ៉ាងណាបាន
โอ้มันจองเงือบ ได้ว่ากี่จองเงือบเนาะ เลยจอดลิงตึ นั่นอ่ะเรื่องเจ้าเนาะตี
รู้ไว้
តាមបានធ្វើអុយវាណាតិច
ตามมันตาเอ้แต่
ตามบ้านเธอไป
ទុះតាអ្នក
โอ้
ตูเทตา
ต้องใส่ก็
យកស្លឹកមកដាក់ឲ្យតាจะដាក់ស្លឹកអុយចេះ
สละโอ้ย
ស្លឹកអុយសស
โอ้กระดามันสละเต้มันเนี่ยส
ดาลูตาใหญ่หก
เจ
ลู
เจาะเตา
ตาสมเลขโฉนดนะยายอ้อยเสียอ้อยละ
คนเจ้ามาส้มเมียส้มพ่อส้มเละส้มไว้รับคนเจ้าก็จำจำมา
ชนะคนเจ้าอยากรอ
โอ้ยเต่าติ้งนะทำดม
เต็งตาอ้อย
ឈ្នះនឹងបានមកឡាំឈ្នះនឹងបានកន្រឹម
ติงโอติง
នៅចាំលងអឺ
ដាក់ហើយដាក់5ចំចំមកប្រាប់អូដាក់
ใบตู้ตองตรอง
ใบตู้จำจำมา
งวดนี่จ้ะว่าตรองตองตรอง
น้ำนมติงเจ็ดปรำดมติงยา500คูณ500ปรับคนเจ้ามึงอ่ะปรับคนเจ้า
ตาก็เออได้ปรับให้เนาะเจได้ลูกได้เตตาใหญ่อะ
อย่าเมาเอ้ยแต่เยี่ยมอย่าเมาส่งแม่นิดตรงจริงเคยมาส่งก็ไปบ้านตลอดบ้านครบตลอดที่เราช่วงแกลไหมห้างไปอะไรเดินเราตะเทอการส่งนาก็วันเอาใบตูเด้อใหญ่ตาเด้อแต่เยี่ยงเอ้ยคนเจ้าส่งแต่ใบตูแต่เยี่ยงแต่เยี่ยงเสียร้อยแต่เยี่ยงแต่เยี่ยงเสียร้อยแต่เยี่ยง
លេខអុយទេ
แต่เยี่ยงบ้านรีนโมแต่เยี่ยง
បានរៀនឯណា
เสียมาแล้วเรียกอะไร9หรือ6
តែថៃសង
ซองไทย
68บอกเลข9บอกตาใหญ่
อ้อยจะบาจะบ้าตาใหญ่อ้อยเสียอ้อยจะบ้าจะบ้าเลยตา
ប៉ះវេទី
คนเจ้าปึกนะเสียจะบ้าจะบ้าเลย
เสียบ้าบ้านะ
นี่เฮ้ย
ใบตูเลยบานปีตู
ขึ้นนะ ตึง
เก้า
โอ้392
ไม่รู้ถ้าดูอย่างนี้ดูต้องดูหลายๆมุมอ่ะยาย
38
นะจะดูหลายๆมุมนะ ออกละ
ออกแล้วครับ
ออกแล้ว
โอ้ตา
เขียนให้เสร็จก็ออกละ
เขียนเสร็จออกเลยนะครับ
ลงเสร็จออกแล้วตา โอ้ตาเยี่ยมใจง่ายตาเยี่ยม
เป็นจะเปลี่ยนเลย
พยายามเข้ามาเมื่อกี้แม่นิด
ตะเยียง
ดวงเฮง นะคะ
อ้าว
แม่ไม่ตรง
แม่นิดเอาดูเลขหน่อยนะครับมันอาจจะ
ดูไม่ออก
ดูไม่ออกอ่ะ
อันนี้ออกเลยเด้อนะคะ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไม่ค่อยถูกมาเนี่ย
ยายจะเป็นตัวไหนยายดูหน่อยยาย
เดี๋ยวจะจุดธูปดูเด้อ
ยายเป็นเลขอะไรยาย
ดูไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร
อันนี้เป็นยังไง6หรือ9เนี่ย
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
อันนี้มัน 8อันนี้มัน3
983
จ้ะ
983
683
ได้สองอย่าง
จัดไปท่านผู้ชม
ยายเขียนให้หน่อยได้ไหมยายเอาปากกามาเขียนเพิ่มหน่อย
ได้ทั้ง6ได้ทั้ง2ทีนี้ดูอย่างนี้เป็น2
นะคะ เป็น2 เป็น8 เป็น3
มันเป็นเลข ไทยเหรอ
เกิน3
นี่เลข 3อันนี้เลข8
3 8 2
382
เงินเขา
เนี่ยนะ
6
6 6ก็ได้
เป็น6
ยายว่าเป็น6 6 ก็ได้มันคล้าย2ก็ได้นะยายเนาะ
3
จ้ะ
386 382ประมาณนี้นะยาย
จ้ะ
แล้ว FC ก็